ห้าอย่างที่มาครูสายฐิพย์แล้วต้องต้องทานเลยนี่ อันนี้ recommend
ก็มีอันนี้เป็นชุดน้ำพริกสามสหายครับ
น้ำพริกสามสหายนี่ผมนำนำเสนอนี่คุณเพิ่งเคยเจอจริงนะ
อันนี้ก็
ผมพ่อผมก็ใต้นะว่าผมก็คนปากพนังแต่ไม่เคยเจอเมนูนี้ อันนี้เรียกว่า
ก็จริงๆเป็นแกงเหลืองขาหมูเกี๊ยมฉ่ายครับ
แกงเหลืองขาหมูเกี๊ยมฉ่ายปกติเราจะทานกับพวกแบบเอ่อจับชาจากคนจีนเอออันนี้มีแบบว่า
ปูไหลบัว ปกตินี่ก็
มีเกี๊ยมฉ่ายมาเออแล้วมา adapt กับขาหมูคือเกี๊ยมฉ่ายก็ไม่เคยเจออยู่ในอยู่ในส่วนของแกงเหลืองนะแล้วก็ขาหมูก็ไม่เคยอยู่ในแกงเหลืองส่วนใหญ่เป็นหมูสามชั้นใช่ไหมครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณเดียว
อยู่ที่ครูสายฐิพย์ครับ Okay.
อ่าครัวสายฐิพย์นะครับ ข้าวยำธรรมะแล้วก็แกงนะครับเขาสะกดแบบธรรมะธรรมโมนะเดี๋ยวเราลองดูว่าในเนี้ยมีอะไรให้เราตามมามันนะครับ
เองอ่า
ในนี้เนี่ยเป็นส่วนของร้านอาหาร
ใช่ครับ
ที่เป็นแบบฟิวชั่นร้านเนี้ยดังมานานแล้วอยู่ตรงข้ามกับออฟฟิศ OSK เลยนะ เดี๋ยววันนี้ผมกับน้องเอี่ยวจะพาไปลุยดูว่าในนี้ขายอะไรทำไมเขาดังมากนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูครับกับมันกับม่อนข้างในครับผม
เลยครับ
ไป
ไปเลยครับผมไป
วันนี้เราก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับ พี่เขาอยู่พอดีนะครับเดี๋ยวฝากสวัสดีครับนี่เจ้าของร้านนะครับอ่าฝากพี่แนะนำตัวเองหน่อยครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับก็ผมชื่ออูมนะครับ เป็นเจ้าของร้านครูสายฐิพย์ครับ แล้วก็ดูแลเรื่องอาหารภายในร้านทั้งหมดเองด้วยครับผมใช่
ครับ อ่า ครูสายฐิพย์คืออะไรทำไมตอนดึกๆคนเยอะมากเลย
ก็จริงๆครูสายฐิพย์เนี่ยครับก็คือเป็นชื่อคุณแม่ครับ
ชื่อคุณแม่
แต่ว่าที่เป็นตัวถอฐานเนี่ยคือเป็นเหมือนคำเรียกของภาษาใต้ เหมือนคำพูดครับครูสายฐิพย์อะไรอย่างเงี้ยครับสายทิพย์ใช่ครับ
อ๋อครับครับ อ่าครูสายทิพย์อ่าอ่าคือ accent ของคนของคนใต้จะเป็นแบบนี้อ่าอ่าครับ
ก็เป็นเหมือนตัวอักษรที่แบบ ใช่ใช่ครับเป็นตัวอักษรที่รู้สึกว่ามีความเป็นรากฐานเป็นความอะไรต่างๆที่ดี
อืมอืมอืมเป็นรากเหง้าของคนใต้ถูกไหมเออเออมีความเป็นเอกลักษณ์ของของชื่อ
ใช่ใช่ครับ ก็เป็นเหมือนคำเรียกคำพูดอะไรเงี้ยครับ
แล้วเป็นครูจริงไหม
เป็นครูจริงครับ ก็เป็นสอนเกี่ยวกับจริยธรรมอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
อ่า จริยธรรมอืมอืมเพราะว่าของเขารู้สึกจะเป็นอะไรนะต้มยำทำแกงใช่ไหม
ครูสายทิพย์ต้มยำทำแกง
เออทำเนี่ยเขาไม่ใช่ทอทหารไม่อากาศสระอำนะไม่ใช่ทหารสระอำนะเขาเป็นธรรมะธรรมโม
ครับ จะเป็นก็คือ ข้าวข้าวก็คือเป็นมีอยู่ในร้านอาหารอยู่แล้วครับ ก็คือ
ครับ
ทำเนี่ยก็คือสื่อได้สองรูปแบบครับ ก็คือมีทั้งธรรมะแล้วก็เป็นธรรมชาติ
อ่า
ข้าวยำทำแกงก็ยำแกงก็มีข้าวยำก็มีครับ
อืมอืม ครับครับอืมของเขาก็คือเน้นอาหารใต้เป็นอาหารฟิวชั่น
ใช่ อาหารใต้ครับใช่ครับ
อาหารฟิวชั่นเนี่ยผมได้ยินมานานแล้วช่วยจำกัดความคำว่าอาหารฟิวชั่นหน่อยมันคืออะไร มันแตกต่างจากที่อื่นยังไง
คือจริงๆ ฟิวชั่นมีหลายรูปแบบครับบางคนก็เป็นอาหารอาหารไทยที่แต่งในอีกรูปแบบหนึ่งเป็นเหมือนอาหารตะวันตกหรืออาหารยุโรปอะไรเงี้ย
ครับ อืมอืม ก็คือมาประยุกต์มา adapt กัน
ก็ก็มีครับ แต่ว่าทางเราจะเป็นอาหารใต้ที่เป็นใต้เป็นกลางที่ยังแบบ
อืม ไม่ใต้จ๋าทีเดียวนะ
ที่ ก็ต่างชาติก็ทานได้ครับ ก็มีครับ
อ่า แล้วรสชาติเข้มข้นไหมแบบมันเผ็ดแบบไม่เผ็ดร้อนแบบเหมือนทั่วไปนะคือเป็น
ก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้เผ็ดทุกอย่าง ใช่ครับใช่คือถ้าผมเน้นเกี่ยวกับอาหารใต้เนี่ยก็คือบางตัวก็จะแบบเผ็ดเลย แต่บางตัวแบบใต้บางตัวผมเป็นออกแบบภูเก็ตก็ไม่ได้แบบเผมาก
อืมอืม อืม อื อืมกลางกลางๆหน่อย
ใช่ครับก็คือแล้วแต่ภูมิภาค
กลางกลางๆหน่อย อ่า คือนักท่องเที่ยวมาพวกแบบฝรั่งฝรั่งชาวจีนมาทานได้
ใช่ครับ ใช่ครับก็มีก็มีเข้ามาเรื่อยๆครับตอนนี้
นะ ใช่ใช่เพราะบางที่คือเผ็ดร้อนจริงๆเลยคือแบบทานไม่ได้เลยบางทีคนไทยก็ทานไม่ได้นะคือคนที่แบบทานเผ็ดไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยแต่ว่าครูสายฐิพย์เนี่ยคือคนมาทานเยอะมากที่นี่มีอะไรบ้างแนะนำหน่อยว่าเห็นว่ามีเป็นร้านอาหารด้วย
ใช่ ใช่ ครับ ก็ ที่นี่เป็นร้านอาหารด้วยครับแล้วก็มีคาเฟ่ด้วย
เป็นคาเฟ่ด้วย
เฟ่ด้วย
ครับ แล้วก็จะมีแบบสวนมีสนามเด็กเล่นมีอะไรครับคือเป็นกลุ่มลูกค้าแนวครอบครัวข้าราชการ
อืมอืมอืม ครอบครัว แนวครอบครัวอ่า
เด็กอย่างเงี้ยผมก็ต้องมีอาหารที่ support แบบ
อ่า อ่า อืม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 พาคู่รักก็มาเดทได้นะเพราะว่าร้านอาหารชิลมากนะ
เด็กได้อะไรได้ก็ไม่ได้ ได้ครับ ได้ได้
เออคือหลับตานึกดูนึกว่าเหมือนคิดว่าอยู่ร้านอาหารแบบต่างจังหวัดอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
เอออืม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 
ดูภายนอกอาจจะไม่รู้เข้ามาก็อาจจะแบบให้รู้สึกแบบเหมือนทานอาหารอยู่บ้านบ้านพ่อบ้านแม่ให้รู้สึกผ่อน่คลายครับแนวในเมือง
ใช ใช่ใช่มีความเป็นแบบว่า antique หน่อยๆอ่ามีความเป็นแบบว่ามีความเป็นบ้านย่าบ้านคุณย่าบ้านคุณยายประมาณนี้เออ
ใช่ครับ
เปิดมากี่ปีแล้วคุณหนุ่ม
เข้าปีที่ห้าแล้วเปิดผ่านมาสี่ปีครับก็โดนโควิดพอดีครับ
เข้าปีที่ห้าอ๋อ โอ้ลำบากเลยนะช่วงนั้นช่วงนั้น
ช่วงนั้น ครับโดนโควิดพอดี
แล้วก่อนหน้านี้ทำอะไรครับคุณหนุ่ม
ผมก็มีไปศึกษาเกี่ยวกับอาหารแบบจังหวัดนู้นนี่นั่นบ้างครับส่วนพี่ชายเนี่ย
อืมอืมอืมก็คือเน้นภาคใต้เป็นหลัก
ใช่ ก็มีไปอยู่ภูเก็ตบ้างอยู่สงขลาบ้างนครบ้างครับ
อืมอืม อืมอ๋ออ๋อครับ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ส่วนพี่ชายทำรับเหมาเกี่ยวกับออกแบบสถาปนิก
ไม่เกี่ยวกับอาหารเลย
ไม่เกี่ยวอาหารคือร้านนี้ก็คือเป็นพี่ชายคนโตในการออกแบบพวก landscape ต่างๆเอง
ครับ อืมอ๋อก็มาเอื้อกัน
ส่วน พี่ชายคนกลางก็ดูแลเรื่อง marketing ให้การตลาดให้ส่วนผมดูแล
อืมมีพี่น้องกี่คนคุณโดมสามคน
สามคนครับ
สามผู้ชายหมดเลย
ผู้ชายหมดเลยครับ
อ๋อแล้วแล้วคุณแม่ก็มาดูในส่วนเรื่องของเรื่องอาหารเรื่อง production หลังครัว
คุณแม่จริงคือจริงๆคุณแม่คุณพ่อเนี่ยชอบทำอาหารให้ทานแบบสมัยเด็กแล้วก็แบบ
อ่า อ่าเข้าครัวเองให้ลูกทานสามคนนะ
มา adapt มาประยุกต์เอาเองอะไรเงี้ยครับใช่
อ่าอ่าอ่าอืมอืมเพราะเมื่อกี้อาหารของเขาก็คือแปลกมากนะคุณแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยคือ
ใช่ใช่
ไม่ไม่ได้หาทานง่ายๆนะเออแล้วของเขาเนี่ย ผมว่าเปิดไซส์ร้านให้อย่างเงี้ยโต๊ะแบบเยอะนะ
ถ้านับเป็นจำนวนที่นั่งก็น่าจะเกินร้อยห้าสิบ
อ่า ที่นั่งประมาณเท่าไหร่ เกือบร้อยห้าสิบนะคุณคือตอนนี้เรามาทานก่อนมาช่วงสี่โมงห้าโมงหกโมงทุ่มหนึ่งเนี่ยยังไงเราต้องสำรองโต๊ะก่อนนะ
ร้อยห้าสิบ
ใช่ครับ
มาแบบพรวดพลาดนี่ยืนเก้อเหมือนกันนะ
จริงก็ เสาร์อาทิตย์ก็อาจจะแนะนำให้จองก่อนล่วงหน้าครับ
อ่า อืมอืมอืมห้าอย่างที่มาครูสายฐิพย์แล้วต้องต้องทานเลยนี่ อันนี้ recommend
ก็มีอันนี้เป็นชุดน้ำพริกสามสหายครับ
น้ำพริกสามสหายมีอะไรบ้างสามสหาย
สามสหายนี่ก็คือจะมีน้ำพริกกะปิปลาชิงชังครับก็คือ
ครับ
แต่ละอย่างผมจะเน้นวัตถุดิบเกี่ยวกับพื้นบ้านครับปลาชิงชังเป็นของจากเกาะยาวใหญ่
เกาะยาวใหญ่ที่
ที่จังหวัดกระบี่ครับ
จังหวัดกระบี่คือนำเข้าจากกระบี่เลยยึดมาจากกระบี่เลยอ่า
ใช่ครับ ส่วน กะปิเป็นของเกาะลันตาครับ
กะปิเกาะลันตา
ก็ หลายๆที่เลยครับกุ้งเสียบก็ทำเป็นเป็นแบบรูปแบบสามรสครับ
อืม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 
เป็นเหมือนกึ่งของคล้ายๆของพังงาครับคือมีความเป็น
ครับ อืม
มีน้ำพริกกะปิแทรกเบาๆแล้วก็เป็นสามรสแบบเผ็ดเบาๆหน่อยๆครับทานเล่นได้อะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม ครับ
แล้วก็บูดูเป็นจังหวัดของขึ้นชื่อของสายบุรีอำเภอที่จังหวัดปัตตานีครับบูดูขึ้นชื่อ
อ่าอันนี้ดังนะบูดูใช่ไหมคือจะมีข้าวบูดูอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมครับ
จะมีแบบข้าวคลุกข้าวอะไรเงี้ยครับใช่
อืมอืมอืมแล้วมีผักหน้าตาแปลกๆมีอะไรบ้างแนะนำหน่อย
ผักก็จะมีเป็นผักพื้นบ้านแล้วก็เป็นผักลวกพวกดอกขจรครับ
ดอกขจรนี่ดอกขจรหาทานยากนะ
ใช่
ดอกขจร
แล้วก็เหมือนคนใต้ชอบทานแบบผลไม้หรือสับปะรดเป็นตัวเคียง
อ่า อ่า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 
ก็มีสับปะรดด้วยอะไรด้วยครับ
นะครับ ก่อนจะเราลงใต้เราต้องมีชามก่อนนะครับผม
ชะอม
อ่าชะอมครับผม นี่นี่อันนี้ผมนำนำเสนอนี่คุณเพิ่งเคยเจอจริงๆนะ
อันนี้ก็
ผมพ่อผมก็ใต้นะพ่อผมก็คนปากพนังแต่ไม่เคยเจอเมนูนี้ อันนี้เรียกว่า
ก็จริงๆเป็นแกงเหลืองขาหมูเกี๊ยมฉ่ายครับ
แกงเหลืองขาหมูเกี๊ยมฉ่ายปกติเราจะทานกับพวกแบบเอ่อจับฉ่ายแบบคนจีนเอออันนี้มีแบบว่า
กังฟูไหลบัว ปกตินี่ก็
มีเกี๊ยมฉ่ายมาเออแล้วมา adapt กับขาหมูคือเกี๊ยมฉ่ายก็ไม่เคยเจออยู่ในอยู่ในส่วนของแกงเหลืองนะแล้วก็ขาหมูก็ไม่เคยอยู่ในแกงเหลืองส่วนใหญ่เป็นหมูสามชั้นใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นปลาเป็นปลา
เหมือนเอาเอาด้วยความชอบของตัวพี่ชายก็แบบ
เออ เออ
ขาหมูแบบติดเอ็นติดมันหน่อยแล้วก็แบบ
อ่า อ่า
เกี๊ยมฉ่ายมีความกรอบความหวานความเค็มหน่อยอะไรเงี้ยใช่ก็เอามาแบบ
อ่าถ้าติดตังอดกินนะครับผม
adapt ใส่คือหมูเปื่อยแล้วก็รสชาติแกงเหลืองที่มีความหอมใช่ใช่ครับ
อ่า อ่า อ่าคือต้องต้องต้มมาก่อนนะเพราะขาหมูมันต้องมันต้องย่างไฟมาก่อนมันต้อง burn ไฟมาก่อน
ใช่ครับเผาไฟไม่งั้นมันติดหนังติดอะไรใช่ครับ
เผาไฟก่อนใช่ไหมครับอืมอืมอันนี้คือของที่ต้องสั่งเลยเป็นเป็นเป็นหน้าเป็นตาของครูสายฐิพย์เลย
ครับผม ใช่ใช่ครับ
แล้วอีกอะไรอีกสักสองสามอย่างมันสมมติมากันสามสี่คนเบา
ก็จริงๆก็ถ้าเมนู simple ทานได้ง่ายจะมีใบเหลียงผัดไข่หมูทอดเกลือ
ๆครับ ใบเหลียงผัดไข่อ่า
อะไร
อ่าอันนี้ทานง่ายเด็กๆก็ทานได้นะ
แล้วจะมีเซตที่ว่า ใช่ครับเซตครอบครัวจะมีเป็นปลา
ไปทานผักด้วย นี่นี่อันนี้เขาเรานี่เขา
ซุปปลา
recommend มา อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้เป็นแกงคั่วหน่อเหลียงครับ
แกงคั่วหน่อเลียง
แกงคั่วหน่อเหลียงคือจะคล้ายๆสตอแต่จะมีมีกลิ่นที่ต่างกันแล้วก็แบบทานตัวน้ำแกงก็จะมีความแบบกินได้ครับ
อ่า อืมอืมอืม
จะมีความเผ็ดร้อนของตัวเครื่องแกงด้วย
อืมอืมอืมคือคือคำว่าคำว่าแกงใต้เนี่ยมันต้องมีความเข้มข้นของเครื่องแกงนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เผ็ดนำเค็มนำเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยเออจะคิดว่าหวานเนี่ยหมหมู
แต่ละตัวจะมีแบบจุดเด่นต่างกัน
อ่าอ่า
แกงเหลืองก็จะมีความหอมเครื่องหอมพริกมีความเปรี้ยวของมะนาวสดอะไร
ครับ ครับครับอืม
แต่ตัวพวกแกงคั่วจะมีน้ำขลุกขลิกหน่อยแล้วก็จะมีความเค็มนำนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืมอืมอืมท่านใดเบื่อแกงส้มบ้านเราก็นี่เลยแกงเหลืองนะเพราะว่าเป็นของขึ้นหน้าขึ้นตาของทางใต้เขาแล้วของเขาเนี่ยรวมของแต่ละอันน้ำพงน้ำพริกเนี่ยอันไหนที่ว่าดีอยู่ที่นี่หมดยิ่งกว่าฟิวชั่นอีกนะคุณเพราะงั้นเนี่ยอันไหนที่แบบว่าเอ่อวัตถุดิบดีเขาก็เอามาแต่ละจังหวัดมานำอยู่ที่นี่ครูสายฐิพย์กลางใจเมืองเลยนะหลังแถวแถวเซ็นทรัลอีสต์วิลเซ็นทรัลเลียบด่วนนะครับหาไม่ยากนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับยังไงเดี๋ยวขอชิมหน่อยนะครับ
ได้ครับ ได้
แล้วเดี๋ยวยังไงเราว่ากัน
ลองชิมได้เลยครับโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลยครับที่แวะมานะครับโอ้โหวันนี้เรารู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับ คุณโลมาด้วยตัวเองเลยนะครับ เดี๋ยวเราขอตัวไปชิมกันก่อนนะครับ แล้วว่าอันไหนที่เรา recommend เดี๋ยวลองดูเราสั่งมาเกือบสิบอย่างนะครับ รับรองว่าฟินแทนแน
มาเลยครับว้าวโหพี่ว่อน
่มาแล้วครับน้องเอียวโอ้โห ไวกว่าร้านข้าวต้มก็นี่พรึบเลยนะครับ รอไม่ถึงสิบนาที
ใช่ครับ
นี่อันนี้อะไรนะ
เดี๋ยวช่วยหน่อยนะครับนี่
หมูคั่วป่ะอันนี้
เอาหมูคั่วก่อนแล้วครับก่อนแล้วครับพี่ม่อน
หมูคั่วก่อนนะเราเป็น appetizer
หมูทอดเกลือ นี่ครับดู น่ากินไหมเขาทำกันแบบน่ากินมากนะครับ
อืม ร้อนๆเลยครับผมจะเปิดด้วยหมูสามชั้นนะครับ คอลเจน
อืม
กรอบอร่อย แล้วมันไม่เยอะ
นั่นไง
คือคนคนคนใต้ครับต้องทานหมูสามชั้นเนาะแล้วเนี่ยมันเขาไม่ได้แบบผัดจนมันเยี่ยมกันไปเค็มกำลังดีทานกับข้าวร้อนๆนะคุณ
ว่าผมว่าอันเนี้ยเป็นหมูที่ผมกินแล้ว อร่อยที่สุดที่ที่สุดที่ผมเคยกินมาเลย
อืมอืมอืม
ผมให้สิบเลยอันเนี้ยจริงๆถ้าให้คะแนนได้อะ
อืม อืมอืม อืมกะเพราเลยนะถ้าคนตามรายการเราต้องรู้ว่าเราตามกะเพราทุกที่นะครับ
นี่ เรานี่เป็นนักล่ากะเพราเลยนะครับ
อืม
นี่ครับกล้องลองซูมดู
อืม
ดูครับผมนี่
นี่ของเขาแบบหมูซุยๆนะคุณ ร้านที่แบบอร่อยไม่อร่อยนะทานกะเพราก็รู้แล้วว่าอร่อยไม่อร่อย อันนี้ดีเผ็ดร้อนใบกะเพราเขานี่แบบเบียดหมูมาเลยมีความฉุนของกะเพรานะกะเพราของเขาแบบว่าน่าจะเป็นแบบกะเพราที่คัดมานะกะเพราน่าจะเป็นแบบกะเพราต่างจังหวัดเพราะกะเพราบ้านเราไม่ค่อยมีกลิ่นในกะเพราต่างจังหวัดหมูเหมือเขามาเนี่ยทำได้รสชาติได้ได้ดีนะครับรสชาติออกมากลางๆถือว่าผ่านแกงเหลือง
ใช่ครับ อันนี้คือแกงเหลืองนะครับทุกคนนี่
แกงเหลืองขาหมูเกี๊ยมชาย
แกงเหลืองขาหมูเจียมฉ่ายเจียม
เกี๊ยมชาย
อ่า
ฉ่ายอ่า
ก็คือแกงเหลืองเอ่อแกงเหลืองขาหมูผักกาดดอง มีความฉ่ำของเกี๊ยมฉ่าย แล้วเกี๊ยมฉ่ายของเขาเนี่ยไม่ใช่เกี๊ยมฉ่ายตลาดนะผมเทียมรู้แล้วน่าจะเป็นเกี๊ยมฉ่ายพวกแบบต้มฉ่ายกระป๋อง มีความกรอบความเด้ง เมื่อกี้เนี่ยที่เมื่อกี้พี่อูมบอกว่าขาหมูเขาก็ทำเหมือนขาหมูเลยแต่ว่าไม่ได้ใส่น้ำพะโล้อันนี้มาใส่ในส่วนของแกงเหลืองนะครับซึ่งทำให้แบบว่ารสชาติของขาหมูเนี่ยไม่เลี่ยนจนเกินไปคือปกติเกี๊ยมฉ่ายเนี่ยทานกับแบบจืดๆนะต้มจืดต้มกระดูกหมูต้มนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแต่ที่เนี่ยพอมันมาใส่กับขาหมูอ่ะผมว่าดี แกงใต้เขาว่าเค็มเผ็ดเปรี้ยวนำ
เปรี้ยวจริงครับ อันนี้ผมแบบเสนอเลยสุดยอด
อืม
ใครชอบเปรี้ยวๆนะ อันเนี้ยผ่าน
อืม
อันนี้คือแกงคั่วหน่อนะพี่มอนอะไรนะพี่มอน
แกงคั่วหน่อเหลียงใช่ไหม
แม่แกงคั่วหน่อเหลียง อ่าโอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนจานหน่อยครับอ่ามา
ได้ครับ อ่าเปลี่ยนจานเลยพี่มอน
เพื่อความสวยงาม อ่ะมาของเราลองดูเขาบอกว่า
มาลอง
อันนี้ต้องต้อง recommend นะ ลองดู
คือส่วนตัวที่ผมไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาแบบนี้เลยนะพี่พี่มอน
อ่า ผมก็ครั้งแรกเหมือนกันนะแบบนี้มันคล้ายๆลูกเหนียงลูกสตอของใต้เขานะแต่เขาบอกว่าดีนะครับ
อืมกลิ่นหอมมากไหนบ้าง
อืมอืมคือกลิ่นของแกงใต้ของเขาเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะเขาบอกอย่างนี้ก่อน
อืมไม่ใช่แค่กลิ่นดีอย่างเดียวนะครับ รสชาติดีด้วยแบบ
อืมอืมนัวมากคล้ายๆแกงคล้ายๆแกงเนื้ออร่อย นี่ของเขาดูคุณดูหน้าตานี่น้ำพริกก็ต้องกับชะอมนะชะอมไข่เจียวอะไรอย่างนี้ แล้วก็ของเขาใส่แบบสับปะรดตัดแบบตัดเลี่ยนนะน้ำพริกกะปิก็ต้องชะอมนะครับเขาบอกว่ากะปิมาจากเกาะลันตาขายน้อยอ่ะ
โอ้โหขอบคุณครับพี่บอสปึ๊บ
อ่ะตัดตัดร้อนหน่อยนะครับบางคนบอกว่าคือถ้าคุณเผ็ดร้อนก็กินกับไข่ได้เลยนะครับ สุกใดถ้ากินกับชะอมกับน้ำพริกกะปิไม่มีอีกแล้วนะครับ ไปครับ กะปิเขาให้มาเนี่ยถ้วยไม่ใหญ่แต่คับด้วยคุณภาพ เดี๋ยวเราลองส่วนของอะไรนะน้ำพริกกุ้งเสียบใช่ไหมอ่ะ
นะครับอร่อยมากอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเคยกินนะพี่ไอ้เนี่ย
เดี๋ยว น้ำพริกกะปิเนี่ยนะ
ใช่ครับพี่ เพราะว่าปกติผมไม่กิน
อ่ะ อ่ะมาลองดูน้ำพริกกุ้งเสียบมาลองดูกรุบกริบ
ได้ครับ
พริกกุ้งเสียบนี่ได้เรื่องหวานนัวกำลังดีคล้ายๆกุ้งหวาน
อืม ใช่ครับ
นะในกุ้งหวานทานง่าย
มีความหวาน
หวานนำ
อืม
บูดูไหวไหมเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ทีมงานหน่อยบูดูไหวไหม
บูดู
เออน้ำพริกบูดูของของใต้ใช่ไหมของปัตตานีนะหรือสตูอ่ะลองดูหน่อยเขาบอกว่าน้ำน้ำจิ้มบูดูใช่ไหมน้ำพริกบูดูเหมือนอะไรนะเหมือนปลาร้าใช่ไหม
ดู
อ่าเหมือนก็เปรียบเสมือนปลาร้ายำของ
อื ม
ของของภาคใต้
อืม
เอาง่ายๆความเข้าใจง่ายๆ รสชาติจะออกหวานแล้วก็หอมตะไคร้ยำมีพริก มีใบมะกรูดซอยหอมถึงเครื่องถึงเครื่อง
อ่า
ถ้าให้เข้าใจก็คือเหมือนกับปลาร้าเหมือนเหมือนน้ำพริกปลาร้า
อืม
ภาคอีสานอะเออประมาณนั้นอะ
อืมอืม
อืม
แต่เป็นของคนใต้
อืมอืม
ได้
คือได้ยินมานานแล้วนะพี่กูดูเนี่ยเพิ่งเพิ่งเคยเห็นนะมีกะทิ
มีกะทิ อืม
มีกะทิของเขาก็จะมีเครื่องเทียนจะเป็นแบบว่าไข่สับนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของหมูหวานนะหมูหวานนี่คนไหนที่แบบว่าชอบเผ็ดปรุงได้เลยนะครับก็คล้ายๆกับผัดซีอิ๊วแล้วก็มีในส่วนของปลากรอบ
มีเครื่องเยอะจริงครับแต่ดู
อืมอืม
อันเนี้ยคือผมไม่รู้เลยว่าอะไรมันคืออะไรพี่
อันนี้เป็นถั่วนะ อันนี้น่าจะเป็น
ถั่วพี่อา
ข้าวข้าวตอก แล้วก็ถั่วงอกเขาบอกว่า
Okay.
recommend นะเดี๋ยวเราลองดู
อืม
อืม มีความมันความหอมของกะทิ ไม่เผ็ด
เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีอันเนี้ยแต่ว่าถ้าอยากได้ความเผ็ดก็นี่เลย
อืม
เจอพริกได้
คือหมี่กะทิก็คล้ายๆผัดไทยนะทำอย่างนี้ก่อนนะอ่ะเดี๋ยวเราเทียบผัดไทยต่อ
มาที่อะไรครับผัดอันนี้ผัดไทย
อ่าอ่ะผัดไทย อันนี้เขาเรียกผัดไทยห่อไข่
โอ
นี่ดูของเขาห่อมา
้
โอ้โหคุณ
เข้ามาสู่ใกล้ๆครับดู
เหมือนยกมาทางใต้เลยนะคุณดูกุ้งเขานี่
มีกุ้งด้วยโอ้โห ตัวเบ้อเร่อ
นะของเขาแบบว่าสมคำเล่าลือ อ่ะ น้องเอี่ยวไปลุย
อ๋อโอเคครับ ขอบคุณครับพี่ม่อน
อ่า คุณเอ้ยกลิ่นหอมมาก
มาครับ
เส้นหน้าตาดีกุ้งใหญ่มากนะอ่ะไปลองดู
กุ้งตัวตัวใหญ่จริง
หืมเอาไปห้ากะโหลก
อืม
มีความหอมของเส้น แล้วก็เส้นผัดได้เหนียวกำลังดีนะครับ ไม่แข็งจนเกินไปนะ บอกได้เลยถึงไฟ แล้วก็ความเป็นเสน่ห์ของที่เนี่ย ผมว่าเขาผัดอะไรเนี่ยเขาผัดถึงไฟ มีกลิ่นไหม้ของกระทะเนี่ย บอกได้เลยว่าแทรกมาในเส้นเส้นเส้นผัดไทยเลยนะ เส้นเล็กเลยนะ
กินเส้นเปล่าๆได้
อืม อืม
ไม่ต้องปรุง
ไม่ต้องปรุงเลย เนียนเนียน
ผ่าน กลิ่นหอม
อืมอืม
อร่อย รสชาติก็ไม่เผ็ดคือแบบมันดีอะครับรสชาติดี
อืม อืม ต้องมาลองนะ
มาปุ๊บสั่งเลยทันเนี้ย
อืมอืมอืมผ่านทุกอย่าง
สองอย่างครับ
เขาบอกว่าคนไหนที่มาลองเนี่ยก็บอกได้เลยว่า ต้มแกงเหลืองนะผักกาดดองเกี๊ยมฉ่าย ใส่ขาหมูนะครับ แล้วก็ผัดหมี่กะทินะครับ ผัดไทยนะครับ แล้วก็น้ำพริกสามสหายนะครับ ลองดูเมนูของเขาเยอะมากนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราขอลุยอาหารชุดนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันช่วงท้ายๆไป
โอเคครับ ลุย
เดี๋ยวมาดูค่าเสียหายกันเท่าไหร่นี่ เต็มโต๊ะเลยเกือบสิบอย่าง
ดีครับ ดีครับแทนแทนแทนวันนี้เรากินไปทั้งหมด
แน่เป็นไง
2,824 บาทครับดูนี่
อื้อหือ
โอ้โห
ท่านใดที่อยากได้อาหารแบบฟิวชั่นนะครับ แบบว่าอาหารแบบผสมผสานระหว่างแบบกรุงเทพภาคกลางกับอาหารใต้นะครับ ที่แบบว่ารสกลางๆนะครับ ก็จริงๆก็เป็นกลางค่อนค่อนใต้นะสำหรับสไตล์แบบประจวบหน่อยไม่เผ็ดมากนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็อาหารที่แบบแปลกๆนะครับ เยอะแยะในส่วนของน้ำพริกเองในส่วนของแกงเหลืองเองนะครับยังไงก็มาลองตามดูนะครับ ก่อนจากกันไปท่านใด FC ไหนอยากให้เราไปมันส์กับม่อนที่ไหน
ไหน
ให้เราไปลุยกันที่ไหนได้เลยนะครับ ฝากไว้ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ
ไปคอมเมนต์ข้างล่างเลยครับ
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ สปอนเซอร์เรายังอยากได้อยู่นะครับ ตอนนี้ มาจริงเจ็บจริงจ่ายเองนะครับ มันส์กับม่อน by monchokdeetabien ครับ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันใหม่ EP หน้านะครับฝากติดตามต่อไปนะครับนะครับ
EP หน้าเลยครับ
กดนะ กดเลย subscribe นะครับ แล้ว week หน้าเจอกัน EP หน้าเจอกันกับมันส์กับม่อนครับ ขอบคุณครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ